สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel นะครับวันนี้ เรื่องราวจากบอสนกพงศกรแสนปากดีนะครับหรือหัวหน้าหมอลำเสียงวิหคนั่นเอง บอสนกเนี่ยเขาก็มีเรื่องราวมาเล่าสู่กันฟังนะครับ วันนี้แอดดิวจะมา เล่าให้ฟังให้กับมิตรรักแฟนเพลงได้รับฟังกันนะครับ บอสนกนะเขาก็กล่าวนะครับว่าวันนี้ผมมีเรื่องที่ผมภาคภูมิใจที่สุดในชีวิตอีกหนึ่งเรื่องมาเล่าให้ทุกคนฟังครับ ผมเป็นคนเกิดที่จังหวัดอุดรธานีและทุกๆปีเนี่ยอุดรธานีบ้านผมจะมีงานประจำปีที่ใหญ่มากๆใหญ่ที่สุดของเมืองอุดรก็ว่าได้ นั่นคืองาน ทุ่งศรีเมืองและทุกๆปีนะครับงานทุ่งจะมีวงหมอลำดังๆศิลปินดังๆระดับประเทศไปแสดงสมัยผมเป็นเด็กน้อยเคยมีโอกาสไปชมตลอด และแอบคิดเสมอว่าถ้าวันหนึ่งผมได้เป็นหมอลำผมอยากมาแสดงงานทุ่งจังและผมก็ได้ไปแสดงมาแล้วครั้งหนึ่งสมัยผมอยู่กับพ่อเอ๊ะหมอลำระเบียบวาทศิลป์ ทุกวันนี้ผมมีวงหมอลำใหญ่เป็นของตัวเองแล้วดีใจด้วยนะครับ ตั้งแต่ ตั้งวงปีแรกผมแอบคิดมาตลอดว่าเมื่อไหร่จะมีโอกาสไปแสดงงานทุ่งบ้างลึกๆเราก็คิดว่าวงเราไม่ดังและปีที่แล้วผมได้ไปเดินงานทุ่งมาแต่ ได้แต่คิดและฝันว่าเมื่อไหร่วงหมอลำเราจะมีชื่อเสียงพอที่จะติดหนึ่งได้มาแสดงงานทุ่งบ้างทุกคนเชื่อไหมครับว่าวันนี้ความฝันของผมเป็นจริงแล้วผมทำได้แล้ววันที่1ธันวาคม 2567 เสียงวิหค แสดงเปิดงานทุ่งศรีเมืองเป็นคณะแรกและเป็นคอนเสิร์ตวงเดียวที่เปิดให้คนชมฟรี ผมดีใจที่สุดเลยครับขอบคุณโอกาสจากเฮียตีน้องมากๆที่มองเห็นและเมตตาลูกชายขอบคุณแม่นุที่สานฝันช่วยนกครับและเจอกันนะครับอุดรบ้านเกิดโอ้โหดีใจแทนบอสนกของเรามากๆเลยนะฮะส่งพลังส่งอีกหนึ่งกำลังใจไปให้พ่อจ๋าและชาวคณะเสียงวิหคทุกๆคนเลยสุดยอด สุดยอดมากๆจริงๆนะครับสำหรับเสียงวิหคปีนี้ถือว่าเป็นปีทองมากๆแล้วก็ขอให้ดังเปรี้ยงปร้างทั่วฟ้าเมืองไทยเลยนะครับ ยังไงก็หลายท่านเนี่ยที่เข้ามา กล่าวความเห็นก็บอกว่าเจอกันแน่นอนอุดรธานีบ้านเรานะครับอุดรธานีของเราต้องมีแต่อะไรที่ปังๆแน่นอนดีใจด้วยเฮงๆปังๆไปตลอดเลย พี่ก็ดีใจนะอยากเห็นวงเสียงวิหคสักครั้งในงานนี้เห็นแต่วงดังๆเขามาน้ำตาพี่ไหลปลาบปลื้มที่สุดและแล้วก็มีวันนี้โอ้โหโคตรดีใจเลยสุดๆมากเลยนะครับกับเสียงวิหคนะนี่คือการที่เสียงวิหคเนี่ยเวลาไปโชว์ในที่ต่างๆเนี่ยถือว่าทำถึงแสดงถึงแล้วก็ถึงใจผู้ชมนะครับดีใจกับบอสนกคือบอสเก่งมากๆเลยนะสุดยอดไปเลยครับพ่อนกต้องคู่กับน้องอาอายเท่านั้นนะสุดยอดขนาดนี้เราไปแสดงทุกภาคก็ภูมิใจแล้วนะครับนะบัดนี้ได้มาแสดงที่บ้านเกิดตัวเองเราก็ดีใจเพราะว่าเสียงวิหคปีนี้คือปีทองยินดีด้วยแล้วกันนะพ่อจ๋าความฝันของพ่อจ๋าเป็นจริงแล้วขอให้หมอลำเสียงวิหคมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกไปที่ไหนก็มีแต่คนรักคนเมตตาอุ้มชูดังๆเฮงๆปังๆนะครับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนละกันเดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อไปนะครับสวัสดีครับ